บานตาเจเสียติดเนาะแม่อนทอดูยาบุน่ามงสาม้าทดีกันจริง่อสนารสมบัติสวารดีสวัสดีสุขสุกคนะครับเบอร์เนาะมนีทีมงานเพียทข้าแต่พุ่มไส้เขาก็มาบริเตยบานคือนเกาพีน้องเอ้ยบริเตยบานสำนีลาบกับพันมาบริเส้เกือบมาสามมนีพันว่าเปันอยากเตยบานแต่ว่าโมมีบาเตีพี่น้องเอ้ยสางพวงก็จะืมาไทยมนีสำหรับคนที่วัาสนับสนุนซื้อบานสร้างพวงเริ่เนาะยังบริจาคมาไหนน้ำสรางพวงไหนเรื่อนเนาะ สนับสนุนซอยซอยการซื้อบ้านเด้อเนาะลมทุนซื้อบ้านเนาะซื้อบ้านได้หน่อยเตะอยู่วันเดินภาษาเขาเนาะตัวนี้ก็ไม่มีบ้านเตะขอบ้านนั่นทีใครสนใจเครื่องกีฬาเนาะถักไปพี่เอ็สอบเนาะทุกคนวไหนยาทุกตัวยาที่ทุกคนต้องการเนาะที่เป็นบ่อวอคันบอไม่ติดยาเนาะคนไหนยางคนไหนยางพี่เนสอบบนถน้บนไนนขายเครื่องโทรไปเด้องเหนี่ยเด้อจังกันนะหมดไปดีกว่าบ่หมดไปบโบมดไปเพี่เนสอบบนถนนบนถนนบนถนนไหนขายทุกอย่างเนาะพี่น้องขายแต่เสื้อผ้าเป็นสินเป็นสินเป็นเสื้อเป็นสัน สร้างพ่ออารมณ์ทุนตอนนี้สื่อบานเลื่อพี่น้องเลื่อไปสนใจเนาะอารมณ์ทุ่นสอนสร้างพ่อหน้าสื่อบานเนาะให้ได้หน่อยเตี๊เดินพ่นารถ้าเดือนเนาะกาอารมณ์ทุนมาหลายเนาะสร้างพ่อกระหาบพูดเก่าเลยเนาะช่วงนี้กามีสปอนเซอร์เขาเนาะสนับสนุนซอยสื่อบานเด้อเนาะมีหันตัดผมเออหันตัดผมทายเด้อเนาะอยู่บ้านพ่นสารเนาะตรงขามครับตรงขามครับอุตสาหกรรมใหม่ฟองเด้อเนาะด้วยตรงขามครับหันหยาหันขายยาข้ามโค้งเด้อเนาะไปสนใจตัดผมเามานาะผมเงาจากอย่างมาตัดจากควาเปลี่ยนลังคาม ราคาผมกัสสมรถมาต่มใส่หละเด้อเนาะล้งคาเือนล้างคาเลยนี่ล้วล้างคาไม้เป็นล้างคาไม้ขึ้นเมืงปเป็นล้างคาไม้หมาจบาเจบุนอยากซวยะชนะเเนเลยเป็นบ้านเต๋บปิดกล้วยเป็นเจสันนเออแมนเนี่ยไห้มีจิตำใจกันวยกันวามึงจะฟากตี้ยากอัดคิปอยู่ยาูบียาจด้ซูบเสมอ้ด้อัดเนี่ยว้าวเพอนอาน้าจอเเปาอนเ้็อน อาสำหรับคนที่ว่าอยากสนับสนุนเนาะซื้อบ้านโรารวมทุนซื้อบ้านเนี่ให้ที่มาเปลตายนสะพ่วชายตัวหนักเตีนักเตี้ยเนียปรชนเนาะอยากให้ประชาชนหันมาเตยบ้านด้วเนาะก็สนับสนุนมาตั้างสะพ่วงหน้าเนาะตอนนี้กับมี่สะพ่วเซอร์ใหญ่เนาะสับะพ่วงเซอร์ไงสามสี่คนพี่เนาะสามสี่เจ้าพวกเนี่ยมาสนับสนุนมาซอยซื้อบ้านซอยสามพวกเนาะมีหันหสะพ่มงชายแล้วก็หันโจบไส้โมบายด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็อุตสาหกรับไม้ปองเนาะแล้วก็บริเกียนสอบเนาะ แต่ก็มีทิมันเปลี่ยนตะผมเปลี่ยนตะผมใต้เนาะเตยบานเนาะแต่ก็มีน้องใต้พี่น้องเดิมมันไปไทยเนาะทิมันเปลี่ยนเนาะมันไปไทยหลายประมาณเกือบครึ่งปีแล้วพี่น้องเอยพัฒนาคนมาซอยสังข์ฟ้องสื่อบานสองหน่อยพี่น้องเลยราคากับประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทพี่น้องเจ็ดร้อยชิบบาทเดิมสื่อบานสองหน่อยเนาะสั่งข์มาจากไทยเนาะสำหรับคนที่ว่าอยากเตยบานเดอมขายประมาณติดหนึ่งติดปลายพี่น้องเอยบานห้าสิบมหอดเดิมพี่น้องเดิมสำหรับคนที่ว่าอยากเตยบานเนาะสังข์ฟ้องตอนนี้ก็ฟันช้างมากแต่ตะพมต้นหอดพี่น้องเออ เราว่างจะสัส่งเพิ่มอีกสักหน่อยสองหน่อยเพราะแ่วันหายทิ้งมาเล็กหน่อยแล้วมาส้นห่อหันมาเตะบาดเนาะในร้ายเนาะหันโขกไส้โมบายเด้นเนาะสำหรับคนที่ว่าอยากแปลงโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์คิดอีเมลอยากเปลี่ยนหน้าจอเนาะโทรศัพท์พื้นเนาะหันหน้าจอสามารถมาหันโขกไส้โมบายเล่เนาะจูบโทสศัพเนาะต่างหันจูบโทรศัพท์เล่นเนาะขังขาน้อมันโขกไส้เนาะด้วยหม่องเดียวก็พออมน้มันโขกไส้จะพี่น้องเออต้นใจเนาะอยากแปลงโทรศัพท์เปลี่ยนหน้าจอหรือว่าทักมาทั้งเพจเพจโขกไส้โมบายเนาล่นาาาาะะรคเน ราคาบัแพงพี่น้องเอ้สรางป้องแปลงประจำมเลยเนาะอันนี้ห้ามปืนทอดประกาสิซอยอยู่ประมาณเสียหาสาหาทิพย์เลยเนาะตอนนี้มันมีเงินอยู่พันขี่เป็นหายสร้างพ่วงหมดเลยเนาะมาที่พันหนึ่งครับไปวัดดีเด้อยนะโอ้ห้ามปืนเป็นหายพี่น้องเอ้ยมันใจดีได้เนี่ยนะว่าจะพันได้เนาะโอ้เซาเซาเพันพี่น้องเอ้ยโอไม่ฮันบอนีอห้ามปืนนะเนาะนี่นาตาพี่น้องเออเป็นหายมาก เศร้าเศร้าสีเศ้าหาพันเอพี่น้องเ้ออารมณ์ทุนสุอบานเด้อไฟกี่เท่าน้อไฟค่ไหนปิ้เป็ดนั่งแมเนาะสัตว์ใหญกกเนาไฟสนใจทักะผู้กองตัวใดน้อผู้กองตัวผู้กองตัวปิงเป็ดวะเออเป็นปิงเป็ดนั่งแม่อยเรอดกับชุดชุกับงหนึ่งกสี่ซองนาะเออโอเคโอเคอาทีมงานเพียงแต่ผมสราให้กัเดิมสิมาเรือๆเนาะพี่น้องนาะแต่ว่าผมมีบานเตี้ยเราพี่น้องเอ้ยมันนี้สิพากันมาแลงจะซื้อเลยนาะพี่น้องเอ้ยกอบานมาทั้งมี่ อาขอบใจตั้งสศกพันมบายบด้วยเนาะพันลมทุนมาซอยซื้อซองทางพวงือบานตีเนาะโกใส่มบแหะครัตะพมใส่หร้เนาะ้ไอาบคำสาบานตีของที่่อนตีเหมนเนาที่บานานี่ว่าสาบันตีจมียีำใจอยากช่วยเดือพูดหาพันชีพันกะถักมาทั้งเพีเพียรตะพมใส่เนาะ อ่าสำหรับคนที่ว่าสนใจเนาะงะลรมทุนซอยซื้อบ้านเล้วพี่น้องเอ้อคือคือพี่คือคือพี่น้องๆเห็นอ่ะเนาะเพิ่งเห็นบ้านในสภาพมันสภาพบ้านบ้านใส่เปียกมันน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังเต้ไหลอยู่หรอแต่ว่าเตะคูมมือพี่น้องเอ้อหัวบ้านก็บ่มีเต้หนาะใครสนใจซัพพอร์ตทีมพีเอ็นเท่านไงสนใจผู้สาวก็ได้ผู้สาวก็ได้บอมากเลยผู้สาวเนร่ยสาวมากจ้าหะแบบแซนอย่างแก้มจันเด้อลยบอมมากแบบนี้โอ้สซนหน่อยแก้มจันทบอมโอ้โหนี่คอกใครสนใจซัพพอร์ตกับถักท้าเปลี่ยนสภาพผู้สากูเม่นบ่ ะกัจะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อไฟต้นใจเราลมทุนมากกับชาวบ้านเนาะแต่เรื่องนี้พวกแค่นี่เนาะพี่น้องพีเอ็นท่านนอที่มีคนชาวเรือเนาะเออพยาให้กองน้อยหนึ่งพยายาตึงน้อยหนึ่งกันอ่ะกัจะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อไปเด้อเราลมทุนอยากซอยเรือมากกับชาวบ้านทั้งเปิดทีน้ำพรมทรายคันเด้ออ่ะไปละพี่น้องเออไฟต้นใจเด้อลมทุนมาแล้วเนาะไปละบายบาท่านเปลื่นฝากฝากฝากติดตามด้ไปดิ เอาบอลที่อ้ยดวมาเอาฮำบุญธรรมาฝากฝากพี่ทีมสิี่เพเพียนตะพูมใส่ด้วยเลยกับเพลเพียนใครเครื่องตามสอบทุกอย่างสอบตามสอบไปละไปบบายี่นธรรเอ้ย